Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายกับ Our Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนาลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชฟร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol ว้าว Paw Patrol ว้าว Paw Patrol
ลูกหมาช่วยครอบครัวช้าง
ขับเก่งมากโรโบด็อกเดี๋ยวเราก็ได้เจอกับตันเทอร์บอทกับแฟรนซ์แล้ว
ดูสิ ละมั่งนี่
ลายของพวกมันช่วยให้ซ่อนตัวได้ดี
จริงเหรอ
มากันนั่นแล้ว
ไรเดอร์กับพวก Paw Patrol
เย้
สบายดีไหมสบายดีไหมสวัสดีค่ะกัปตันเทอร์บอท
ร่าเริงกันดีจังเลยพวกหมา
เย้
นี่พวกเธอช่วยอยู่กันนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งได้โว้ว <laughs> ดีใจที่ได้เจอเธอนะมาแชล แบบนี้ไงที่เขาเรียกกันว่าดีใจจนลิ้นห้อยอ่ะ
<laughs> แล้วมีแผนจะไปถ่ายรูปกับสัตว์ป่าเด็ดๆกันยังไงครับ
ฟรานซ์กับฉันจะขึ้นไปนอนบนบ้านต้นไม้เราจะได้มีมุมถ่ายภาพธรรมชาติสวยๆไง
เยี่ยมงั้นเจอกันตอนเช้าครับ
ฮะ
นี่นายได้ยินเสียงนั่นไหม
ได้ยินแต่ฉันว่าคงไม่มีอะไร
คงงั้นฉันไปนอนต่อแล้วนะ
ได้โอเค ราตรีสวัสดิ์
อ่าเป็นที่พักที่สบายจริงๆได้เวลานอนให้สบายแล้วล่ะ
ยังไม่ได้ภาพธรรมชาติสวยๆฉันไม่นอนหรอกนะ
อ้าว
ยา เฮ้เฮ้ โต ช้างหนีไปทางโน้นแล้ว
ช้างหนีไปแล้วชช้างเหรอหนีไปแล้วด้วยอ้าวนั่นกิลด้าลูกช้างแถวนี้นี่นะ เธออยู่ตัวคนเดียวเหรอแปลกจังเลยอ่ะ
ใช่ทำไมเธอไม่อยู่กับแม่ล่ะเราต้องเรียกทุกตัวมาถ่ายรูปหมู่นะ
แต่ว่าเธอทำบันไดของเราพังหมดแล้ว
งั้นทำไงกันดี
เมื่อไรที่เราติดบนต้นไม้ก็แค่ร้องให้ช่วย
ไรเดอร์ครับ
ไรเดอร์เกิดเหตุด่วนมีช้างน้อยขี้เล่นมาพังบันไดของเรา
แถมขโมยกล้วยฉันไปด้วย
บันไดพังหมดเลยดูสิ ช่วยพาเราลงจากบ้านโยกเยกนี้ด่วนเลยเถอะ
ไม่มีงานยังไงไปแต่เรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่ Paw Patroller
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ฉันมาแล้วละมั้ง
เออ
รู้สึกแปลกๆนะเนี่ย
Paw Patrol พร้อมปฏิบัติการแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจที่รีบมากันดึกๆแบบนี้นะ แฟรนซ์กับกัปตันเทอร์บอแต่อยู่บนบ้านต้นไม้ที่พักเมื่อคืนมีลูกช้างเข้ามาชนบันไดล้ม
มีลูกช้างมาเหรอ เราถึงได้ยินเสียงข้างนอกเต็นท์นั่นไง
เสียงของลูกช้างนั่นเอง
แจ๋วมีลูกช้างมาด้วย มาเชลฉันอยากให้นายเอารถดับเพลิงไปช่วยแฟรนซ์กับกัปตันลงมา
จัดให้เลยครับ
แต่เราจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
อะไรเหรอครับไรเดอร์
ก็ธรรมดาลูกช้างจะไม่เคยอยู่ห่างครอบครัวนอกจากจะมีเรื่องกิลด้าต้องกำลังตามหาครอบครัวอยู่แน่สกายฉันอยากให้เธอขับเฮลิคอปเตอร์ไปตามหาพ่อแม่ของช้างที
บินขึ้นฟ้ากันไปเลยและไปหาช้างให้เจอ
Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol go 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 Marshall go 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 Paw Patrol go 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 Sky go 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 Paw Patrol Paw Patrol.
เจอเมื่อไหร่เรียกได้เลยนะสกาย
รับทราบค่ะไรเดอร์
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราช่วยเองมาเชล
จัดให้เลยไรเดอร์ยืดบันได เอาละลองเลยฮะ
เออลงแล้วนะ
โอ้แม่เจ้า
<laughs> ไรเดอร์พูด
เออไรเดอร์พวกเราเจอลูกช้างแล้วล่ะนะ
เยี่ยมและอยู่ไหนเหรอ
ในเต็นท์ของมาเชลน่ะ
ในเต็นท์ฉันเหรอ
สงสัยเธอจะหิวนะ
เอาไม่เธอคงไม่ได้แอบหยิบกล้วยของฉันไปกินหรอกใช่ไหม
แบบก็ประมาณนั้นแหละ นี่ <laughs> ระวังหน่อยสิ
โหแล้วก็คงหิวน้ำมากๆด้วยนะ
ช้างจะกินอาหารเยอะมากๆแล้วก็ดื่มน้ำเยอะด้วย
ครอบครัวของเธออาจจะอยู่แถวๆบ่อน้ำก็ได้และน่าจะให้กิลด้าตามเราไปที่นั่นนะร็อกกี้
ว่าไงไรเดอร์
เราต้องขนกล้วยขึ้นไปบนรถนายและทำให้กิลด้าเดินตาม
อย่างด่วนเลย
พวกลูกหมาทีม Paw Patrol วางแผนทำภารกิจกันแล้ว <laughs> ฮ่า
ร็อกกี้ไปเจอกันที่ดงกล้วยซูมาคอยดูกิลด้าเอาไว้นะ
หรือคอยฟังไว้ก็พอ
ฮึบโฮโฮ
เอาละขนกล้วยเสร็จเรียบร้อย
เครื่องยิงกล้วยของร็อกกี้ใช้ได้ผลด้วย
น่าทึ่งจริงๆ ทำไมเธอไม่ยอมกินล่ะทั้งร้อนทั้งหิวน้ำนี่
คงคิดถึงครอบครัวนะครับมาเชลช่วยเล่นกับเธอไปพลางๆก่อนแล้วกัน
ไม่มีปัญหา ปืนใหญ่พลังน้ำ
เฮ้เฮ้เธอลงน้ำไปแล้วอ่ะ
โอ้พูดว่าชีสนะ ว้าวไม่ใช่รูปธรรมชาติอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เท่าไหร่แฮะแต่ก็ถือว่าเยี่ยมมากจริงๆ
ฮ่าฮ่าตลกจริงๆเลย
ไรเดอร์พูด
ไรเดอร์ฉันเจอพี่ชายกิลด้าแล้วนะ แล้วก็แม่ด้วย รู้สึกว่าตัวแม่จะลื่นตกลงไปในหุบเขาน่ะ แล้วขึ้นมาไม่ได้
โอ้โอมีปัญหาแล้วปัญหาใหญ่มากด้วย
งานช้างเลยล่ะเราจะช่วยดึงแม่ช้างตัวที่อ้วนพีขึ้นมาจากหุบเขานั่นได้ไง
เอ่ออะไรนะ
เราต้องช่วยดึงแม่ช้างขึ้นมาจากหุบเขาให้ได้
รับเบิลช่วยได้ ไงไรเดอ มีอะไร เราต้องใช้ปันจันเจอกันที่หุบเขานะ Double Raven Double เชสตะข่าย
ห้องตะไคร้
เอาแหละรับเบิลหย่อนตะขอได้
รับทราบ
ดึงเลยนะ
ไชโย
ชิโย วู้เจ๋ง ทีนี้เราก็พาเจ้าสองตัวนี้กลับไปหากิลด้าได้แล้วพร้อมไหมร็อกกี้
พร้อมแล้ว
โอ้โห ในที่สุดก็ได้รูปเยี่ยมๆแล้ว โอ้ โห
<laughs> ขอบใจนะกิลด้า ช้างกับแผ่นดินไหว ระวัง
ครอบครัวได้เจอกันพร้อมหน้าแล้วล่ะ
กิลด้าเป็นช้างน้อยที่น่ารักมากๆเลยเนาะ พวกนายก็เป็นหมาที่น่ารัก แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือครอบครัวช้างได้อย่างยอดเยี่ยม
จะถ่ายรูปครอบครัวช้างสวยๆเหรอ
แน่นอนเลยเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก ฉันว่าฉันคงจะต้องเข้าไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่งนะ กล้องถ่ายรูปของฉัน
เย้
เก่งมากกิลด้า
ขอบคุณที่รับกล้องของฉันเอาไว้นะกิลด้า ฮะดูสิทุกคนฉันได้รูปที่ยอดเยี่ยมมากรูปช้างกำลังถ่ายเซลฟี่ด้วย <laughs>
ลูกหมาปะทะกับลูกแมวแสนซน
ตามไปกันเลย ได้แล้วอ๋อนายกเทศมนตรีต้องช่วยจัดการขยะให้เรียบร้อย
<laughs> เทศมนตรีต้องเก็บขยะด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
ก็ตั้งแต่เมืองเอเวนเจอร์เบย์ได้เข้ารอบสุดท้ายการแข่งเมืองสะอาดเอี่ยมอ่องไง
ฮ่าเมืองฟอกกี้บอทอมได้รางวัลเมืองสะอาดเอี่ยมอ่องมาตลอดนั่นแหละและปีนี้เราก็จะได้อีกปีหนึ่งด้วย
ปีนี้แหละเทศมนตรีฮัมดิงเกอร์เราจะได้รางวัลนี้บ้าง
อ่า
เศษขยะแค่ไม่กี่ชิ้นหยุดพวกเราไม่ได้หรอก
เศษขยะชิ้นนั้นอาจจะหยุดไม่ได้แต่อาวุธลับของฉันทำได้แน่ เชิญพบกับ ทีมลูกแมวมหาภัยจอมป่วนฮ่าเน้นทำเรื่องป่วนๆได้เก่งมากอย่าบอกใครเชียวล่ะ
จะต้องไม่มีเศษขยะตกอยู่ในเมืองของฉัน
เร็วเข้าพวกแมวเข้าไปหลบในกรงก่อนเร็ว
โอ้ โอ้ นี่มันสกปรกแบบเลวร้ายที่สุดเลยนะเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ใช่แล้วเรียก Paw Patrol ไงทำไมฉันถึงไม่ทันคิดนะ
มีลูกหมาน้อยสองตัวโดดเชือกไปพร้อมๆกันตัวหนึ่งชื่อสกาย
อีกตัวหนึ่งชื่อรับเบิล
ฉันขอลองบ้างได้ไหม
คนเดียวโดดได้
สองคนช่วยกัน
ถ้าโดดสามคนก็ยิ่งมัน โทษทีฉันยังเอาไว้ไม่อยู่นะ
นายเล่นเก่งแล้วแหละเพื่อน
เมื่อกี้เพิ่งชมไปเองนะ
อุ้ย
เจ้าหมาบ้อง ไรเดอร์ครับ
ไรเดอร์มีโศกนาฏกรรมสุดเศร้าที่ไม่เคยพบเคยเห็นเกิดขึ้น
อะไรครับเทศมนตรี
แอดเวนเจอร์เบย์คงจะไม่ได้รางวัลเมืองสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วล่ะทุกอย่างไม่ได้ดูสะอาดเอี่ยมอ่องเลย
ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรสกปรกเกินไปจะรับมือไม่ได้หรอก
เร็วเข้ากรรมการตัดสินรางวัลกำลังเดินทางมาแล้วล่ะ
ทันทีเลยครับ Paw Patrol ไปที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว โอ้โอ้ พวกนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม ขอบใจ ว้าว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ว้าว ว้าว โอ้ว้าว โอ้โอ้โอ้ ฉันถึงคนแรกเลย
นายมาถึงแล้วก็ได้คะแนนสูงสุดด้วย นายคือนักเล่นพินบอลตัวแม่เลย
Paw Patrol พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจที่รีบมานะ เมื่อกี้เทศมนตรีกูดเวย์โทรมาเอ็ดเวนเจอร์เบย์เข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันเมืองสะอาดเอี่ยมอ่อง
เย้
แต่ลานที่กลางเมืองเกิดสกปรกเลอะเทอะขึ้นมาอย่างน่าประหลาด นั่นน่ะสิ ฉะนั้นภารกิจนี้ต้องใช้ เชส ใช้เครื่องมือนักสืบหาตัวการที่ก่อเรื่องนี้มาให้ได้
ครับ เชสยอดนักสืบเตรียมปฏิบัติทำหน้าที่
แต่ต้องทำความสะอาดด้วย รับเบิลฉันอยากให้นายใช้รถมือตักเก็บขยะทั้งหมด Rubble เรงเป็น double และไม่มีใครรู้วิธีจัดการขยะได้ดีกว่าจอมรีไซเคิลของเรา ร็อกกี้
อย่าทิ้งของต้อง reuse
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol Go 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 Paw Patrol Go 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 Chase Go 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 Paw Patrol Go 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 Rocky Go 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 Paw Patrol Paw Patrol.
เอ๊ะ โอ้ ขอบคุณนะ Paw Patrol มีงานอีกเพียบเลยละไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี
เรารู้ มือตัก เก่งมากหมาน้อยเทศมนตรีกูดเวย์ขยะพวกนี้มาเกลื่อนถนนได้ไงครับ
ก็ไม่รู้สิคงจะเป็นเรื่องบังเอิญพอดีมั้ง
มันน่าสงสัยว่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสิครับ ฮะ อืม
ดูสิดอกไม้ที่น่าสงสารเริ่มเหี่ยวซะแล้ว
รีบเอาลงดินกันเถอะครับ ดูเหมือนว่าดอกไม้พวกนี้จะถูกถอนขึ้นมาเลยนะครับ
โอ้ โอ้ก้อนไหมพรมนี่
ลอยมาจากทางโน้นครับ
แล้วใครเป็นคนคว้าก้อนไหมพรมมันน่ะ
ฮะ ชิว
เป็นอะไรหรือเปล่าเชส
ผมแค่เป็นภูมิแพ้ลูกแมว ลูกแมวเหรอ
ลูกแมวเหรอ
โอ้เอาดอกไม้ลงดินครบเรียบร้อยแล้ว
ไรเดอร์ผมเก็บขยะเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมก็แยกรีไซเคิลหมดแล้ว
ทำได้เยี่ยมมากกรรมการตัดสินคงจวนจะมาถึงแล้ว ระวัง
โอ้โอ้ โอ้
<laughs> แบบนี้คงได้แต่รางวัลยอดเมืองสกปรกนั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับเทศมนตรีเดี๋ยวพวกหมาช่วยทำเอง
แต่เราเพิ่งทำเสร็จไปเองเนอะ
ผมเกือบรู้ตัวคนร้ายแล้วนะขอดูชัดๆอีกนิดเดียว
เห็นอะไรบ้างไหมเชส
เห็นแต่เทศมนตรีฮัมดิงเกอร์เล่นกับลูกแมว เป็นลูกแมวที่ซนมากๆพวกนั้นยิงโคลนมาใส่แว่นตาของผมด้วย ไรเดอร์ผมว่าเทศมนตรีฮัมดิงเกอร์มาป่วนเมืองเราและตอนนี้เขาไปที่หอแท้งน้ำ
อืมมาโชนายช่วยเอาบันไดมาหน่อยได้ไหม
จัดให้เลยครับ
เจอกันที่โน่นนะ
โฮโฮโรสลิง เออ เป็นอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยพวกนั้นวางแผนชั่วร้ายไว้จริงๆ
เรียกว่าแค่ป่วนเมืองเฉยๆก็พอมั้ง
โอ้โอ้ ว้าว ว้า
เชส
ว รับเก่งมาก
<laughs> แท็บบี้เปิดก๊อกน้ำได้เลย
ฮัมดิงเกอร์จะใช้น้ำจากแทงน้ำทำให้น้ำท่วมเมืองจนเละน่ะร็อกกี้หยุดเขาทีนะ
ขอแค่ส่งฉันไปบนนั้นทีนะมาเชล
เอ้าเอ้ายืนแล้วนะ
ถอยออกมาจากก๊อกน้ำนะเจ้าแมว เออเออ เออ ปิดเดี๋ยวนี้ปิดเดี๋ยวนี้
ทีนี้ละเละของจริงเลย <laughs> ว้าวว้าวว้าว ช่วยด้วย
โอ้โอเชสเทศมนตรีฮัมดิงเกอร์เดือดร้อน
ได้เลย โอ้โรสลิง
ช่วยด้วย
เทศมนตรีครับจับลวดสลิงไว้แล้วลื่นลงมาเลยครับ
เออแล้วถ้าฉันร่วงลงไปล่ะ
ไม่หรอกครับเราจะคอยช่วย
โอ้ฉันไม่อยากจะมองลงไปเลย
เทศมนตรีครับลืมตาได้แล้วละมั้งครับ
โอ้ใช่ใช่แน่นอนฉันรู้ว่าฉันลงมาได้แน่ๆไม่มีปัญหา
มาแชว
ว้าวเออเออ Paw Patrol ช่วยฉันเอาไว้ถ้าอย่างนั้นคงต้องขอบคุณสินะ
พวกลูกแมวของคุณทำเลอะไปหมดเลยนะครับ
เราก็แค่อยากจะได้รางวัลเท่านั้นเองนั่นแหละขอโทษทีนะ
ถ้ารู้สึกผิดจริงๆคุณน่าจะมาช่วยพวกเราได้สินะฮะ
เออ
Paw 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 Patrol Paw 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 Patrol
โอ้ ขอบคุณค่ะกรรมการแน่นอนฉันคงทำไม่สำเร็จถ้าไม่มีเธอนะไรเดอร์
แล้วผมคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีพวกหมาเมื่อไหร่ที่มีปัญหาแค่ร้องให้ช่วย
ในนี้สกปรกจังเลยฮัชชิว